ป๋าสุภชัยก็มาแล้วเหรอ
ท่านสมาชิกคะตอนนี้นะคะเราก็เจอ ผู้สนับสนุนหลักอีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือพี่โต๊ะ Triple X นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยที่เขามางานเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็สนุกขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยสัมผัสป๋าหน่อยนะครับ
สวัสดีคะโอ้โห
นะค่รับป๋าสุภชัยนะครับนักพากย์ดังสายอีสาน
ได้เห็นตัวจริงกันวันนี้แล้วค่ะว่า
ครับ
สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับ
โอ้โหยังหนุ่มยังแน่นยังหล่อเหลา
โอ้ย
บวมบวมดี
เอาการ โอ้ยไม่ใช่ค่ะช่วยแนะนำตัวให้เรานิดนึงนะคะ
ขอรูปหน่อย เก็บรูปหน่อย
ฮะผม
ถ่ายหน่อย
โต๊ะฮะเป็นทีมพากย์พันธมิตรครับ
สุภชัยนะครับนัก
นะฮะ
โอ้โห
ครับผม
พากย์สุภชัยคนนี้
ดู ไม่ได้ดูค่ะฟังจากเสียงแล้วเนี่ยผมโต๊ะครับเสียงหล่อมากๆเลย
นะครับ บ้านผมอยู่อุบล ผมแต่ก่อนก็ไปนั่งฟังพากย์สุภชัยพากย์
นะฮะครับขอบคุณครับ
โอ้โห นะครับป๋าวันนี้ดีใจนะครับที่พบ
ปกตินี่พากย์เป็นพระเอกเลยใช่ไหมคะ
นักพากย์รุ่นปรมาจารย์ในหลายท่านนะครับ
ก็ประมาณอย่างนั้นฮะประมาณอย่างนั้นใช่
เอาวันนี้เชิญนะครับพี่น้องครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวัน
มีเคยพากย์อะไรแปลกๆบ้างไหมคะ
แปลก
เสียงแปลกๆ
นี้นะครับ 109 บาทเท่านั้นเอง
ๆก็พากย์หนังปกติหนังก็ปกติเสียงเฉินหลงโจซิงฉืออะไรไม่ได้ปกติ
109 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับ
อ
109 บาทนะค
ธรรมดา
๋อไม่มีแบบ
รับหนังเก่าๆ
แปลกๆเสียงหมาเสียงแมวอย่างเงี้ยเหรอ
เสียง
พากย์โดยคุณโต๊ะพันธมิตร
<laughs> เสียงกบอบอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีภาพปกติจ้ะ
ไม่มีนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่โต๊ะมาที่นี่เนี่ย
นะครับ หาภาพคมชัดครับภาพคมชัด
เห็นบรรยากาศ
นะครับภาพคม่ชัดนะครับ
เกาๆแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างดีมาก
คึกคักดีนะคึกคักนะมีความสุขนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบหนังเก่าๆของเก่าๆอยู่แล้วธรรมดาชอบ
เนาะมันเหมือนแบบ ค่ะ
เว็บไซต์ของเรานะครับ
พวกโปสเตอร์ใบปิดหนังเก่าๆอย่างเงี้ยจะชอบมาก
เก็บภาพเลยวันนี้เก็บภาพเลยคนรักหนัง
วันนี้เนี่ย มีหนังเรื่องอะไรที่แบบเก่าๆมาให้สมาชิกเนี่ยได้ดูกันบ้างหมายถึงว่านำมา
มาช้าคือไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับมาช้าหมดแล้วหมดเลยนะครับเนี่ยดีวีดีด้วย
โชว์อะไร
อ๋อเขามี
นะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ซีดีมาขายเยอะนี่
หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มี
ที่เป็น
มีหนัง
เลยนะ
เรื่องเก่าๆลองยกตัวอย่างสักเรื่อง
เดี๋ยวคุณมาถามหาเนี่ย
มีพวก
ได้ไหมคะ
จังโก้ริงโก้พวกนี้ก็หนังเก่าที่น่าดูนะเก่ามาก
ไม่มีแล้วนะครับหมดเลย เพราะเราก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับหมดแล้ว
หนูรู้จักไหมคะ
เธอเกิดไม่ทันแน่เลยมัน 40 ปีขึ้นอ่ะหนังมัน40 ปีขึ้นใช่เก่ามาก
หมดเลยนะครับ สำหรับดีวีดีหนังเก่าๆนะครับดีวีดีหนังเก่าๆหมดแล้วหมดเลยนะครับโอ้
รุ่นคุณแม่หนูเลยนะ
ต้อง
ขายดีวันนี้
แนนทันไหม
รุ่น
ขายดีเพราะไม่มีอีกแล้ว
คะ40 ปีที่แล้ว
เกือบทานยังคุณหนิง
นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับเทวดาจำลองนะครับ
เกิดสองหนทันพอดี สองหนไม่ทัน
ค่ะถ้ายังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่โตด้วยนะคะ
นี่ เก็บไว้ครับเก็บไว้ภาคหนึ่งภาคสอง
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ให้การสัมภาษณ์
ภาพชัดเจนนะ
ค่ะ